สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูบอสอีกแล้วนะครับ วันนี้คุณครูบอสก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ร่วมกันทำด้วยนะครับ วันนี้คุณครูบอสจะมาสอนถึงเรื่องการปลูกข้าวและประเพณีที่เกี่ยวกับข้าวนะครับ เด็กๆ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เด็กๆ ช่วยคุณครูบอสสร้างข้อตกลงหน่อยเร็ว ว่าระหว่างที่คุณครูบอสสอนอยู่ เด็กๆต้องทำตัวอย่างไรครับ
น้องเฟิร์นครับ ไม่คุยกัน น้องแบมครับ ไม่ส่งเสียงดัง น้องไอครับ ไม่ลุกขึ้นจากที่ และระหว่างที่คุณครูสอนอยู่เด็กๆมีข้อสงสัย เด็กๆต้องทำอย่างไรครับ ยกมือขึ้นถาม
เด็กๆยังจำเพลงข้าวคืออะไร และท่าประกอบได้ไหมครับ ที่คุณครูมิ้นได้สอนเด็กๆเมื่อวาน ไหนเด็กๆคนไหนจำได้ยกมือขึ้นครับ น้องเดียจำได้ใช่ไหมครับ น้องต้าจำได้ใช่ไหมครับ เด็กๆยกมือขึ้นทุกคน แสดงว่าเด็กๆยังจำเนื้อเพลงและท่าประกอบได้ใช่ไหมครับ งั้นวันนี้คุณครูบอสก็จะมาทบทวนเนื้อเพลงและท่าประกอบให้เด็กๆสองรอบ และเด็กๆก็ทำตามคุณครูบอสเลยนะครับ ข้าวคืออะไรรู้ไหมเด็กจ๋า ข้าวนั้นเป็นยาบำรุงกำลัง แม้ใครได้กินข้าวสวยอร่อยจัง ข้าวเพิ่มพลังต้องข้าวสุกเอ้ย อีกหนึ่งรอบครับเด็กๆ ข้าวคืออะไรรู้ไหมเด็กจ๋า ข้าวนั้นเป็นยาบำรุงกำลัง แม้ใครได้กินข้าวสวยอร่อยจังข้าวเพิ่มพลังต้องข้าวสุกเอ้ย เก่งมากครับเด็กๆ ตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว เด็กๆครับ เด็กๆยังจำคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่ ที่คุณครูมิ้นได้สอนเมื่อวานได้ไหมครับ เด็กๆคนไหนจำได้ไหนบอกครูสิครับว่าคุณครูมิ้นได้สอนคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่คำว่าอะไรบ้าง
น้องใบหม่อนครับ น้องใบหม่อนบอกว่าคำว่าไข่ น้องใบพลอยล่ะครับ คำว่าแขน น้องต้าครับ น้องต้าบอกคำว่าขา เก่งมากครับเด็กๆ
วันนี้คุณครูบอสก็จะมีคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่มาให้เด็กๆได้รู้จักกันอีกนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้จักคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่ เราลองมาดูคุณครูบอสเขียนขอไข่ให้เด็กๆดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ขอเอ่ยขอไข่ หัวคอดกลมกลม ตัวเรียวหน้าชมลากเส้นขนานไป คือขอไข่เอ่ย เด็กๆเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นรูปอะไร รูปของขวัญ ของขวัญเด็กๆคิดว่าคำว่าของขวัญเนี่ยเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่หรือไม่ครับ ใช่ ใช่ไหมครับ เราลองมาดูเลยครับว่าคำว่าขอไข่ใช่คำที่มีขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่หรือเปล่า
ใช่นะครับคำว่าขอไข่เป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่ เราลองมาดูคุณครูเขียนคำว่าของขวัญเลยครับ ของเล่น เด็กๆเห็นว่าเป็นรูปของเล่น และเด็กๆคิดว่าของเล่นเนี่ยเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่หรือเปล่าครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ คำว่าของเล่นเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่นั่นเอง เดี๋ยวคุณครูจะเขียนคำว่าของเล่นให้เด็กๆดูนะครับ
เด็กๆเห็นไหมครับคำว่าของเล่นเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่นั่นเอง
เด็กๆครับ อันนี้เป็นรูปอะไรครับ รูปลูกศร เด็กๆคิดว่าคำว่าลูกศรใช่คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ใช่ไหมครับ และเด็กๆคิดว่าคำว่าลูกศรขึ้นต้นด้วยพยัญชนะอะไรครับ ไม่รู้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าคำว่าลูกศรขึ้นต้นด้วยพยัญชนะอะไรครับ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนคำว่าลูกศรให้เด็กๆดูนะครับ ลูกศรนะครับ ลูกศรก็จะเขียนอย่างนี้นะครับเด็กๆเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าคำว่าลูกศรเขียนแบบนี้ และเด็กๆเห็นไหมครับว่าลูกศรเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะอะไรครับเด็กๆลอลิง ดังนั้นคำว่าลูกศรไม่ได้เป็นพยัญชนะต้นขอไข่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ดังนั้นคำว่าลูกศรไม่ใช่พยัญชนะต้นขอไข่นั่นเอง
ขนุน ขนุน เด็กๆคิดว่าคำว่าขนุน เป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่หรือเปล่าครับ
ใช่
งั้นเราลองมาดูกันเลยครับว่าคำว่าขนุนเขียนอย่างไร
ขนุนเขียนแบบนี้นะครับเด็กๆคำว่าขนุนเนี่ยขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่หรือเปล่าครับเด็กๆ ใช่ใช่ไหมครับคำว่าขนุนเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะขอไข่ เก่งมากครับเด็กๆทุกคน
เด็กๆครับ เห็นอะไรไหมครับ กระป๋องสองสี สีอะไรครับ สีเหลืองกับสีน้ำตาล คุณครูจะให้เด็กๆฟังเสียง และเดาดูซิว่า กระป๋องสีเหลืองกับกระป๋องสีน้ำตาล อันไหนเป็นเสียงของข้าวเปลือก เด็กๆพร้อมยังครับ เดี๋ยวคุณครูจะเขย่าให้เด็กๆฟังอีกสองรอบนะครับน้องต้าครับ น้องต้าคิดว่า กระป๋องสีเหลืองหรือกระป๋องสีน้ำตาลครับ เป็นกระป๋องที่มีข้าวเปลือกอยู่ สีเหลืองใช่ไหมครับ น้องต้าบอกว่า กระป๋องสีเหลือง
น้องวาดล่ะครับ น้องวาดคิดว่ากระป๋องสีเหลืองหรือกระป๋องสีน้ำตาลครับที่มีข้าวเปลือกอยู่ในนี้ครับ น้องวาดบอกว่ากระปุกสีกระป๋องสีน้ำตาลนะครับ น้องเฟรมครับแล้วน้องเฟรมคิดว่ากระป๋องสีไหนครับ สีเหลือง น้องไอครับน้องไอคิดว่าสีไหนครับ สีเหลืองเหมือนกันน้องไอก็คิดว่าเป็นสีเหลือง น้องมาตาล่ะครับน้องมาตาว่าสีไหนครับ น้องมาตาก็คิดว่าสีเหลือง น้องเต้ยครับน้องเต้ยคิดว่าสีอะไรครับสีน้ำตาลน้องเต้ยบอกว่าสีน้ำตาลเป็นสีของ เป็นสีของที่มีข้าวเปลือกอยู่ในนั้นนะครับ น้องปอนล่ะครับน้องปอนคิดว่าสีไหนครับ น้องปอนก็คิดว่าสีน้ำตาล น้องกีนล่ะครับน้องกีนคิดว่าสีไหน สีเหลืองน้องกีนบอกว่าสีเหลือง เด็กๆมาช่วยคุณครูนับหน่อยเลยว่าเพื่อนๆตอบสีเหลืองหรือสีน้ำตาลเยอะกว่ากันครับ เพื่อนเลือกสีเหลืองกี่คนครับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าเพื่อนเลือกสีเหลืองห้าคนเลยนะครับ และเด็กๆคิดว่าเพื่อนเลือกสีน้ำตาลกี่คนครับ หนึ่งคนที่สองคนที่สาม เพื่อนเลือกสีน้ำตาลสามคนนะครับ สีระหว่างสีเหลืองกับสีน้ำตาลฝั่งไหนเยอะกว่ากันครับเด็กๆฝั่งสีเหลืองนะครับเรามาดูเฉลยเลยดีกว่าว่า สีเหลืองเนี่ยจะใช่สีของข้าวเปลือกหรือเปล่า เพราะว่ามีเพื่อนตอบจำนวนเยอะมากๆเรามาดูเฉลยกันเลยนะครับ
เรามาดูเฉลยสีเหลืองเลยนะครับ ว่าใช่ข้าวเปลือกไหม คุณครูจะแกะออกมาให้เด็กๆดูนะครับ
ใช่ข้าวเปลือกไหมครับเด็กๆถูกต้องนะครับสีเหลืองก็จะเป็นกระปุกที่มีข้าวเปลือกอยู่ และเด็กๆคิดว่า กระปุกสีน้ำตาลมีอะไรอยู่ครับเด็กๆน้องเต้ยคิดว่าอะไรครับ ทราย น้องต้าล่ะครับน้องต้าคิดว่าเป็นก้อนหิน เรามาลองดูเลยครับว่าในกระป๋องสีน้ำตาล จะใช่ก้อนหินแบบที่น้องต้าบอกไหมครับ น้องเต้ยคิดว่าเป็นทรายใช่ไหมครับเรามาลองดูกันเลยครับ กระปุกสีน้ำตาลก็จะเป็นก้อนหินนะครับเด็กๆ
เด็กๆครับ เด็กๆเห็นไหมครับว่าวันนี้คุณครูบอสมีอะไรมาให้เด็กๆดูด้วย เด็กๆรู้จักไหมครับว่าอันนี้เรียกว่าอะไร ข้าวโอ๊ต น้องมิ้นบอกว่าข้าวโอ๊ต น้องเฟิร์นนะครับ น้องเฟิร์นคิดว่าเป็นอะไร ขนม จริงๆแล้วนะครับ อันนี้เรียกว่าข้าวเม่านะครับเด็กๆ ข้าวเม่านะครับทำมาจากข้าวเหนียวที่ยังไม่สุกดีนะครับ เอามาตำให้มันเป็นแบนๆแบบนี้นะครับ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้เด็กๆได้ ดมทีละคนนะครับว่ากลิ่นของข้าวเม่านี้เป็นยังไงครับเด็กๆ ถ้าเด็กๆคนไหนไม่เรียบร้อยคุณครูจะให้เพื่อนๆข้ามเด็กๆคนนั้นไปได้เลยนะครับ เด็กๆก็ได้ดมข้าวเม่ากันไปแล้วนะครับ ข้าวเม่านี้กินอย่างไรครับ
น้องครีมครับ น้องครีมบอกว่าข้าวเม่าเป็นกลิ่นยังไงนะครับ เหมือนข้าวสุก กลิ่นเหมือนข้าวสุกใช่ไหมครับเด็กๆ น้องครีมบอกว่ากลิ่นเหมือน ข้าว เหมือนข้าวสุก น้องกีนล่ะครับ น้องกีนคิดว่ากลิ่นของข้าวเม่าเป็นกลิ่นยังไงครับ เหมือน ขนม เหมือนขนม น้องไอล่ะครับ น้องไอบอกว่ากลิ่นยังไงนะครับ กลิ่นหอม กลิ่นหอม น้องไอบอกว่ากลิ่นหอม เด็กๆก็ได้ดมข้าวเม่าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบนี้คุณครูบอสจะส่งให้เด็กๆทีละคนเหมือนเดิมนะครับ แต่รอบนี้คุณครูบอสก็จะให้เด็กได้สัมผัสข้าวเม่าดูครับว่าข้าวเม่าที่เด็กๆได้สัมผัสมีลักษณะอย่างไร เด็กๆก็ได้สัมผัสข้าวเม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กๆคิดว่าข้าวเม่าที่เด็กๆได้สัมผัสมีลักษณะอย่างไรครับ น้องบีน้องเดียครับ แบนๆ น้องเบียร์น้องเบียร์บอกว่าแบนๆนะครับ น้องไอล่ะครับ น้องไอคิดว่าข้าวเม่าที่น้องไอได้สัมผัสตะกี้มีลักษณะอย่างไรครับ นุ่ม น้องไอบอกว่านุ่มนะครับ น้องมะปางล่ะครับ น้องมะปางได้สัมผัสข้าวเม่าตะกี้ น้องมะปางรู้สึกว่าลักษณะของข้าวเม่าตะกี้ที่ได้สัมผัสมีลักษณะอย่างไรครับ แข็ง น้องมะปางบอกว่าแข็ง
คุณครูก็ให้เด็กๆได้ลองสัมผัสข้าวเม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้ลองชิมข้าวเม่าแล้วนะครับ ว่าข้าวเม่ามีรสชาติอย่างไร เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้เด็กๆทีละคนเลยนะครับ เด็กคนไหนไม่ฟังคุณครูเดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนๆข้ามเด็กๆเลยนะครับ เด็กๆก็ได้ชิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รสชาติเป็นอย่างไรครับ น้องเฟิร์น
หวาน น้องนุ่นครับ จืด น้องนุ่นบอกว่าจืดนะครับ น้องพี่เมียเหรอครับ เหมือนข้าวสุก รสชาติเหมือนข้าวสุก น้องมาตาล่ะครับ น้องมาตาคิดว่าเหมือนอะไรครับ เหมือนขนม
คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะครับ วันนี้เป็นกิจกรรมการเรียงลำดับการเจริญเติบโตของต้นข้าว ให้เด็กๆช่วยกันคิดนะครับว่า ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่ และภาพที่ห้านะครับ ภาพใดเป็นการเจริญเติบโตลำดับที่หนึ่งครับ เด็กๆลองช่วยกันคิดสิครับ เด็กๆคิดว่าภาพที่สามเป็นการเจริญเติบโตลำดับที่หนึ่งนะครับ
เป็นลำดับที่หนึ่งใช่ไหมครับ ลำดับที่หนึ่ง อันไหนเป็นลำดับที่สองครับเด็กๆคิดว่า เด็กๆคิดว่าภาพที่ห้าใช่ไหมครับเป็นลำดับที่สอง ลำดับที่สามนะครับเด็กๆลำดับที่สามคิดว่าเป็นภาพ ที่สองใช่ไหมครับ แล้วภาพที่สี่ล่ะครับเด็กๆเด็กๆคิดว่าเป็นภาพที่หนึ่งเป็นระยะที่สี่นะครับ ดังนั้นแล้วเด็กๆก็จะคิดว่าลำดับที่ห้าเป็นการเจริญเติบโตระยะสุดท้ายของข้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของเด็กๆนะครับเดี๋ยวคุณครูบอสจะยังไม่เฉลยนะครับ
เด็กๆทราบไหมครับ การปลูกข้าวเราจะนิยมเรียกกันว่าการดำนา เด็กๆเห็นภาพที่ครูแสดงไหมครับ ภาพที่ครูแสดงจะเป็นภาพการเจริญเติบโตของต้นข้าวในแต่ละระยะนั่นเอง เด็กๆเห็นไหมครับว่ามีกี่ระยะ ห้าระยะใช่ไหมครับ ระยะที่หนึ่งนะครับ เราจะเรียกว่าการฟักตัวนะครับ ก็คือมีต้นหง่อนงอกมาจากเมล็ดข้าวเปลือกนั่นเอง ระยะที่สองนะครับ เราจะเรียกว่าระยะต้นกล้า ระยะที่สามนะครับ เราจะเรียกว่าระยะการแตกกอ ระยะที่สี่นะครับ เราจะเรียกว่าระยะการตั้งท้องนะครับ เด็กๆเห็นต้นข้าวของจริงที่ครูเอามาให้เด็กๆดูไหมครับ อันนี้เราจะเรียกว่าระยะ การตั้งท้องนะครับ ก็คือจะมีเมล็ดข้าวสีเขียวนะครับ เด็กๆ ส่วนระยะที่ห้าเรียกว่าระยะเมล็ดข้าวสุกแก่นะครับ ระยะนี้นะครับก็คือพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองการเจริญเติบโตของต้นข้าวที่คุณครูบอสสร้างขึ้นนะครับ อันนี้เราก็จะได้เห็นนะครับว่าแต่ละต้นใช้ระยะเวลาการเจริญเติบโตกี่วันนะครับ ระยะแรกนะครับ เราเรียกว่าระยะอะไรนะครับ ระยะที่หนึ่ง ระยะฟักตัว ระยะฟักตัวเราจะใช้เวลาการฟักตัวทั้งหมด ห้าถึงสิบ วันนะครับ ต่อไประยะที่สองเรียกว่าระยะอะไรนะครับ ต้นกล้า ต้นกล้านะครับ วันนี้คุณครูบอสก็มีต้นกล้าของจริงมาให้เด็กๆได้ดูด้วยครับ นี่ครับ ต้นกล้าครับเด็กๆ ต่อไปนะครับ ต้นกล้าจะใช้ระยะเวลาทั้งหมด ยี่สิบห้า วันถึง สามสิบ วันครับ ระยะที่สามนะครับ เราเรียกว่าระยะอะไรนะครับเด็ก ระยะการแตกกอนะครับ ระยะการแตกกอเราจะใช้ระยะเวลาทั้งหมด หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันในการเจริญเติบโตของเขานะครับ ถึงเขาจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เด็กๆเห็นไหมครับว่าสีเขาแตกต่างกันนะครับ จากต้นกล้านะครับ ต่อมานะครับ ระยะที่สี่ก็เป็นระยะ การตั้งท้องนะครับ ระยะการตั้งท้องนะครับ เด็กๆ เขาจะใช้เวลาการเจริญเติบโตทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า วัน ตั้งแต่เมล็ดแบบนี้จนมาถึงเขาออกรวงเป็นสีเขียวอ่อน เห็นไหมครับ เหมือนต้นจริงที่คุณครูได้นำมาให้ดูเลย เขาใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า วันนั่นเองครับ ต่อไประยะสุดท้ายคือระยะที่ห้านะครับ ใช้ระยะเวลาในการฟักตัวทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัน เรียกว่าระยะอะไรนะครับ เด็กๆ ระยะเมล็ดข้าวสุกแก่นะครับ
เราลองมาวัดระยะต้นข้าวกันดูสิครับว่าแต่ละระยะมีความสูงเท่ากันหรือเปล่า เด็กๆคิดว่าระยะที่สองสูงกว่าระยะที่สามหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ใช่ไหมครับและระยะสองหรือสามที่สูงกว่ากันครับ ระยะที่สามนะครับสูงกว่าระยะที่สอง นี่นะครับ ต่อไปนะครับระยะที่สี่กับระยะที่ห้าเด็กๆคิดว่าระยะที่สี่หรือระยะที่ห้าที่เตี้ยกว่าครับ ระยะที่สี่เตี้ยกว่าระยะที่ห้าใช่ไหมครับมองเห็นด้วยตาเปล่าเลยเนาะ และเด็กๆคิดว่าระยะที่ห้ากับระยะที่สองอันไหนสูงกว่ากันครับ ระยะที่ห้า เด็กๆคิดว่าระยะที่สี่และระยะที่สามระยะไหนที่เตี้ยกว่ากันครับ ระยะที่สามเก่งมากครับเด็กๆ
การเกี่ยวข้าวมีอยู่สองวิธีนะครับ อย่างแรกคือชาวนาจะใช้รถเกี่ยวข้าวแบบนี้นะครับ เด็กๆเห็นไหมครับ รูปร่างของรถเกี่ยวข้าวก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ
ส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือ ใช้เคียวเกี่ยวข้าวแบบนี้นะครับชาวนาจะช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวแบบนี้นะครับ ไม่ว่านาของใครเขาก็จะชาวบ้านก็จะมาช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับเดี๋ยวคุณครูบอสจะสาธิตการเกี่ยวข้าวให้เด็กๆได้ดูเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องมีเคียวนะครับชาวบ้านก็จะใช้เคียวในการเกี่ยวข้าว แล้วเราก็จะกำข้าวแบบนี้นะครับแล้วเราก็ตัดกลางต้นของต้นข้าวแบบนี้เลยนะครับ และข้าวก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับพร้อมที่จะ
นำไปสีเป็นข้าวสารให้เด็กๆได้กินครับ เด็กๆคิดว่าการเรียงลำดับการเจริญเติบโตของต้นข้าวที่เด็กๆได้ร่วมกันทำถูกหรือยังครับ ยังใช่ไหมครับ เด็กๆคิดว่าภาพลำดับที่เท่าไหร่ต้องสลับตำแหน่งกับลำดับที่เท่าไหร่ครับ น้องเฟิร์นอะไรครับ น้องเฟิร์นคิดว่าภาพที่สองต้องสลับที่กับภาพที่สี่ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับ เด็กๆคิดว่าการเรียงลำดับการเจริญเติบโตแบบนี้ถูกต้องหรือยังครับ ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ เราลองมาเปรียบเทียบกับภาพข้างบนเลยนะครับ ระยะที่หนึ่งเรียกว่าอะไรนะครับเด็ก
การฟักตัว ระยะที่สองนะครับ ต้นกล้า ระยะที่สามนะครับ ระยะการแตกกอ ระยะที่สี่นะครับเด็กๆ ระยะการตั้งท้อง ระยะที่ห้านะคะเด็กๆ ระยะที่เมล็ดข้าวสุกแก่
ประเพณีที่เกี่ยวกับข้าว เราจะแบ่งได้เป็นสามช่วงคือ พิธีกรรมก่อนการปลูก พิธีกรรมในช่วงเพาะปลูก พิธีกรรมเพื่อการเก็บเกี่ยว หนึ่ง พิธีกรรมก่อนการปลูกข้าว พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นการรวมพระราชพิธีสองพิธีเข้าด้วยกัน คือพระราชพิธีพืชมงคล เป็นพิธีสงฆ์จัดขึ้นเพื่อเป็นการทำขวัญเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ เช่น ข้าวเปลือก ข้าวเหนียว และพันธุ์พืชอื่นๆ ให้ได้ผลผลิตเหล่านี้เจริญงอกงาม และอีกพิธีหนึ่งก็คือ พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ หรือชื่อหนึ่งเรียกว่าแรกนาขวัญ ซึ่งเป็นพิธีที่มีมาหลายพันปี จัดขึ้นเพื่อเป็นการพิธีแรกไถ ก่อนที่ชาวนาจะทำพิธีแรกนา ในนาของตนเอง เสมือนเพื่อบอกว่าเวลาของการทำนาได้มาถึงแล้ว ให้ชาวนาเตรียมตัวให้พร้อมกับการทำนา พิธีกรรมในช่วงการเพาะปลูก พิธีสู่ขวัญข้าว เพราะชาวนาเชื่อว่าพระแม่โพธิ์ศพปกปักรักษาต้นข้าวให้เติบโต จึงเกิดพิธีแห่งการศรัทธาในการเรียกขวัญข้าว เรียกแม่โพธิ์ศพสู่นา ในโบราณ พิธีทำขวัญข้าวหรือพิธีสู่ขวัญข้าว จะทำทั้งหมดสี่ช่วงเวลา ก็คือ ตอนลงมือไถหว่านครั้งแรก ตอนข้าวเริ่มตั้งท้อง ตอนเก็บเกี่ยวข้าว และตอนขนข้าวเข้ายุ้ง สาม พิธีกรรมเพื่อการเก็บเกี่ยว พิธีแรกเกี่ยว เมื่อได้เวลาข้าวสุกพร้อมเกี่ยวแล้ว เจ้าของนาจะต้องหาวันดีๆ เพื่อทำพิธีแรกเกี่ยวเสียก่อน ที่จะเก็บข้าวทั้งผืนนา และเพื่อเก็บข้าวไว้เป็นขวัญข้าว ซึ่งก็คือข้าวมงคลที่ใช้ประกอบพิธีในพิธีสู่ขวัญ และเป็นสิ่งสำคัญที่อยู่ในพานใบตอง ที่เราเรียกว่าบายศรี โดยพิธีจะเริ่มด้วยการปลงข้าวขออนุญาตแม่โพธิ์ศพว่าจะเก็บเกี่ยวและบนบานให้ได้ผลผลิตดี ให้แม่โพธิ์ศพปกป้องไม่ให้เกิดอันตรายระหว่างการเก็บเกี่ยว และเมื่อเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว จะต้องมีพิธีปลงข้าวที่นิยมทำในวันอังคาร และในวันพฤหัสบดี กิจกรรมสุดท้ายนะครับเด็กๆก็จะเป็นกิจกรรมการปลูกข้าวนะครับคุณครูบอสก็จะสาธิตวิธีการปลูกข้าวและให้เด็กๆได้ทำตามนะครับโดยคุณครูบอสเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เด็กๆประจำกลุ่มแล้วนะครับเด็กๆนั่งประจำกลุ่มได้เลยครับ
เด็กๆรู้ไหมครับว่าดินที่ใช้ในการปลูกข้าวมีดินอะไรบ้าง ไม่รู้ใช่ไหมครับดินที่ใช้ในการปลูกข้าวนะครับก็จะมีดินเหนียวดินร่วนแล้วก็ดินทรายนะครับโดยการหว่านเมล็ดข้าวเปลือกอ่าเด็กๆหว่านตามตามคุณครูบอสนะครับ อ่า หว่านลงไปเลยครับเด็กๆกระจายกระจายครับ เป็นการหว่านเมล็ดข้าวเปลือกนะครับแล้วเมล็ดข้าวก็จะงอกเหมือนในรูปนี้เลยนะครับโดยการใช้ระยะเวลาเมื่อกี่วันครับ ห้าถึงสิบ วันในการงอกนะครับต่อมานะครับเราจะเรียกว่าการดำนาจะใช้ต้นกล้าที่เขาเพาะไว้ใน โรงนะครับโรงเรือนของเขาแล้วก็เอาต้นกล้าของต้นข้าวนะครับ ปักลงไปในดินแบบนี้โดยใช้นิ้วโป้งนะครับกดลงไป แบบนี้นะครับข้าวก็จะตั้ง สวยอ่ะเด็กๆปักตามคุณครูครับ ให้ข้าวตั้งตรงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นแถว เด็กๆใช้อุปกรณ์ที่คุณครูบอสเตรียมไว้ให้เลยครับ
นี่ครับ ใช้นิ้วโป้งครับ กดตรงปลายรากครับ แล้วก็กดลงไปแบบนี้นะครับ เด็กๆกดลงไปในดินเลย แบบนี้นะครับ เด็กๆ เป็นแถว แบบนี้นะครับ ใช้นิ้วโป้งกด แล้วต้นข้าวก็จะฝังในดินแบบนี้นะครับ
จากกิจกรรมวันนี้นะครับเด็กๆได้รู้ถึงเรื่องอะไรบ้างครับ การปลูกข้าว ประเพณีที่เกี่ยวกับข้าว ระยะการเจริญเติบโตของข้าว เก่งมากครับเด็กๆวันนี้คุณครูบอสก็ขอบใจเด็กๆทุกคนนะครับที่ร่วมมือกับคุณครูในการทำกิจกรรมนะครับ